ครับวันนี้ชมเหรียญหลวงพ่อหวลวัดพุทไธศวรรย์นะครับ รุ่นราเมศนะครับ มีมังกรคู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ด้านหลังครับ เดี๋ยวซูมให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ ซูมให้ดูเลยนะครับ ก็จะมีมังกรอยู่ข้างๆนะครับ นี่มังกรกับพญานาคนะครับ ครับ ด้านหลังครับด้านหลังก็มีภาษาจีนนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ นะครับ พลิกๆให้ดูนะครับ เนี่ยครับรุ่นราเมศเนี่ยนะครับ ดูหน้าอีกทีครับ ยังมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ นี่ครับ ดูด้านหลังอีกของเหรียญนี้นะครับ นะครับ ชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ